จากแนวทางการให้บริการสำนักงานที่ดินทั่วไทย รวดเร็ว โปร่งใส ใส่ใจบริการ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขามีนบุรี ได้พัฒนาคุณภาพการปฏิบัติงานและการให้บริการประชาชนที่มาขอรับบริการ ให้ได้รับความสะดวกและพึงพอใจตามเกณฑ์การประเมินคุณภาพและการบริหารจัดการดังนี้ การจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการให้บริการ สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขามีนบุรี มีพื้นที่รับผิดชอบสองเขตคือ เขตมีนบุรีและเขตคลองสามวา สามารถจัดเก็บรายได้เข้ารัฐในปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสองล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยสี่ บาท เป็นสำนักงานที่ดินอิเล็กทรอนิกส์จดทะเบียนที่ดินต่างสำนักงานแบบออนไลน์ e-land เปิดให้บริการตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาโดยไม่หยุดพักเที่ยง มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ Action Plan เพื่อการบริหารจัดการงานในสำนักงานที่ดิน สี่ ด้าน คือ ด้านงานบริการ ด้านงานบุคลากร ด้านสถานที่และสิ่งอำนวยความสะดวก และด้านอื่น ๆ ได้แก่ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการระหว่างจุดก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ จัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจตามความต้องการของผู้รับบริการ มีการจัดให้มีคิวเพื่อให้บริการได้อย่างเป็นธรรม การป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ มีการจัดทำโครงการหรือกิจกรรมที่เป็นการปลุกจิตสำนึกการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ พร้อมทั้งส่งเสริมบุคลากรให้เป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดังนี้ กิจกรรมประกาศเจตนารมณ์ No Gift Policy งดรับ งดให้ โครงการป้องกันและปราบปรามการทุจริตของเจ้าหน้าที่ กิจกรรมสร้างความโปร่งใสในการดำเนินงาน เช่น ติดป้ายประชาสัมพันธ์ขั้นตอนการดำเนินงาน มีป้ายหากมีปัญหาเรื่องการบริการหรือข้อสงสัย ขอเชิญปรึกษาเจ้าพนักงานที่ดิน มีระบบสแกน คิว อาร์ Code ประเมินความพึงพอใจในการให้บริการสำนักงานที่ดิน มีการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทราบผ่านช่องทางต่างๆ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ Facebook บอร์ดประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสาร การจัดระบบตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดิน และการควบคุมคุณภาพของงานบริการ มีการจัดทำโครงการตรวจสอบและปรับปรุงฐานข้อมูลทะเบียนที่ดินในระบบคอมพิวเตอร์ และมอบหมายเจ้าหน้าที่รับผิดชอบตรวจสอบปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน มีการตรวจติดตาม และสรุปผลการดำเนินงาน การควบคุมคุณภาพงานบริการ การเร่งรัดงานบริการประชาชน มีการควบคุมติดตามงานค้าง โดยการจัดทำบัญชีคุมงานค้างทุกประเภท สามารถบริหารงานค้าง งานร้องเรียน ร้องทุกข์ได้ดังนี้ ฝ่ายทะเบียน งานค้างดำเนินการก่อนปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดำเนินการได้ร้อยละ หนึ่งร้อย งานค้างดำเนินการในปีปัจจุบัน ดำเนินการได้ร้อยละ เก้าสิบ เก้าจุดเจ็ดสาม ฝ่ายรังวัด สามารถเร่งรัดงานบริการด้านรังวัดในภาพรวมทั้งหมดได้ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้า สามารถบริหารจัดการเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ได้ร้อยละ หนึ่งร้อย มีการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความสามัคคีในหน่วยงานและความรับผิดชอบต่อสังคม ซี เอส อาร์ และได้จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการต่องานบริการทั้ง สี่ ด้านได้ร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดแปดสาม การสนับสนุนงานนโยบายของกรมที่ดิน โดยนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการให้บริการประชาชน เพิ่มช่องทางการสื่อสารเพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของกรมที่ดิน ผ่านแอปพลิเคชัน Smart Lands มีระบบจองคิวยื่นคำขอจดทะเบียนหรือนัดรังวัดล่วงหน้าผ่านระบบ อี คิว Lands มีระบบให้บริการประชาชนในการคำนวณภาษีอากร และมีการรับชำระเงินค่าธรรมเนียมต่างๆ ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ด้วยบัตรเดบิต บัตรเครดิต หรือสแกน คิว อาร์ Code ผ่านโมบายแอปของทุกธนาคาร จากการดำเนินการดังกล่าว ทำให้สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขามีนบุรี ได้รับการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก จี อี จี ซี และได้รับการรับรองส้วมสะอาดได้มาตรฐาน แฮส ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขามีนบุรี จะดำเนินการปรับปรุงและพัฒนาระบบงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ประชาชนเกิดความมั่นใจ ได้รับการบริการที่สะดวก รวดเร็ว และทันสมัยด้วยความยั่งยืนต่อไป